คำเตือน เนื้อหาที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ อาจมีคำหยาบสบถที่คนตัดต่อดูเสียงออกได้ไม่หมด เพื่ออรรถรสในการรับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง รายการนี้ต้องการนำเสนอร้านอาหารไทยในอเมริกา ที่มีการนำเสนอรูปแบบการจัดการธุรกิจในแบบต่างๆ และท้ายที่สุด เราต้องการยกระดับครัวไทยไปสู่ครัวโลก
Everybody know me, you know that สวัสดีครับเป็นไงอยู่ที่ไทยแลนด์ใช้ชีวิตอยู่ใน ซี เอ เธอจะพากินพาเที่ยวพาคุณไปทุกที่ go together สิ่งที่ฉันได้ฝันคือฉันต้องการจะเป็นเชฟ เรื่องจริงมันยิ่งกว่าหนังต้องสู้ลำพัง everyday เจอความรักและความผิดหวังแต่ยังมีสิ่งที่ต้องทำ มีเพียงพระเจ้าที่คอยช่วยฉันให้ก้าวต่อไปให้ถึงฝั่ง
สวัสดีครับพบกับ HeyBro วันที่สองฮะวันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน Thai Villa Thai Villa เนี่ยได้มิชลินไหมมาลา วันนี้เราอยู่มาลานะฮะ
สวัสดีครับ
นี่มาลาพา พา HeyBro มาชิมอาหารไทยที่บอกว่าติดหนึ่งในสามในนิวยอร์กที่ร้านอาหารไทยเนี่ยที่เราควรมา เราจะมาสัมภาษณ์ไม่รู้ว่าสัมภาษณ์เชฟได้หรือเปล่านะเราจะมาพูดคุยกับเจ้าของร้านนะฮะแล้วก็เราจะมาดูอาหารเมนูแต่ละอย่างของเขาเนี่ยซึ่งเขาจะ present ออกมาในรูปแบบไหนนะฮะในความเป็นอาหารไทยสู่ครัวโลกเนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงวันนี้ฮะ Thai Villa มากินกัน แล้วเจอกันครับ มาร้าน Thai Villa เนี่ยผมต้องสั่งอะไรครับ
ก่อนอื่นเลยอ่ะผมจะแนะนำก่อนว่าตัวเมนูเราอ่ะมันจะมีสาม section ครับผมอันแรกอ่ะจะเป็น privilege ครับผมซึ่งอาหารเนี่ยมันจะค่อนข้าง relative กับ Royal Thai Food
โอ้โห
เป็นอาหารที่แบบหาทานยากครับผมและเรามีอยู่ที่นี่
โอ้โหจัดมาเลยฮะคืออะไรที่แบบเป็นทีเด็ดของทางร้านเนี่ยจัดมาวางไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะไม่เชื่อคุณผมจะชิมทุกจานเลย
ได้ ได้ ได้ครับผมโอเค
โอเคฮะจัดมาเลยครับเราไปดูอาหารร้าน Thai Villa เลยดีกว่า มาแล้วครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรครับ
Spicy Chicken Wing ครับ
เป็น spicy chicken wing นะฮะนี่เป็นทอดมันเป็น
ทอดมันกุ้งครับอันนี้
ทอดมันกุ้งไม่เห็นมีกุ้งสักตัวเลยนี่ก็เป็นทอดมันกุ้งนะฮะหลายๆคนก็จะงงว่าเฮ้ยกุ้งไปไหนจริงๆแล้วกุ้งอ่ะเขาไว้ปั่นปั่นแล้วก็ปั้นเป็นบันเป็นบันเป็นก้อนแล้วก็มาชุบแป้งแล้วก็ทอดแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมมันถึงอร่อยผมว่าเชฟเขาน่าจะใส่ใจใส่ใจลงไปในน้ำมันแน่นอน อ่าฮะเดี๋ยวผมก็จะมาชิมทอดมันกุ้งนะฮะซึ่งทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาแนะนำมากินแบบดาราไหมเดี๋ยวขออนุญาตชิมเลยนะฮะ อืม อร่อย อร่อยมากคือยังไม่กลืนเข้าไปเลยแม่งบอกอร่อยแล้วสัมผัสถึงเนื้อกุ้งอร่อยครับใช้ได้เลยไม่ไม่กรอบมากเกินไปแล้วก็นุ่ม คือแป้งปุ๊บเขาปั่นปุ๊บเขานุ่มมากๆเลยข้างในพอกัดไปแล้วนุ่มถือว่าผ่านครับ ป๊าบโอ้โหมาอีกแล้วครับเมนูต่อไปฮะเมนูที่สองเนี่ยก็คือว่า spicy chicken เฮ้ยเฮ้ยถูกแล้ว ก็จะเป็นเอ่อ ไก่คล้ายๆกับว่าราดซอสศรีราชาใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ศรีราชาครับเป็นซอสต้มยำ
ใช่ครับผมเพราะว่าร้านเราขายต้มยำกุ้งด้วยแล้วก็ยังมีต้มยำ
อืม
fried rice
ยังมีความเป็นไทยอยู่ขึ้นชื่อว่าเป็น chicken wing เนี่ยก็จะเป็นอาหารเหอะอาหารอเมริกันเดี๋ยวชิมเลยดีกว่าครับขออนุญาตนะครับ กินแบบ HeyBro ไก่นุ่มอีกแล้วไม่เผ็ดมากเกินไปอยู่ปลายงานกำลังดี เอาละครับไปก็เป็นเมนูยำยำมกรามกรา ยำยำหัวปีนะฮะเอาหัวปีไปไปไปคลุกแป้งแล้วก็ทอดนะครับแล้วก็ราดด้วยน้ำยำ มีกลิ่นความเป็นกะทิมันๆอยู่ข้างบนบวกกับความกรอบของเออหัวปีผ่านครับอร่อยครับอร่อย แล้วจานที่สามฮะก็เป็น skewer scallop นะฮะซึ่งเซิร์ฟเวอร์ร้านนี้เขาก็แนะนำนะฮะว่าคุณจะต้องลองเป็นเอ่อ scallop นะฮะสี่ชิ้นเสียบเข้าอยู่ในไม้ขออนุญาตชิมเลยดีกว่า อือหือ มีกลิ่นความเป็นไทยมีเออใบมะกรูดอยู่ข้างบน แล้วก็กลิ่นไหม้นิดๆของของในการ grill ผสมเนยกับ scallop มีความคิดสร้างสรรค์ที่เยี่ยมมากๆเลยอันนี้จานนี้ผมซื้อ เอาละฮะอันนี้ก็เป็นปลาลุยสวนนะฮะยังมีความเป็นไทยมากมายเอาปลาไปทอดแล้วก็ม้วนโรลให้มันเป็นอย่างนี้แล้วก็มาใส่เอ่อพริกอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวชิมก่อนเลยแล้วกันนะฮะปลาลุยสวน อืมลุยสวนจริงๆมีความมันของปลาครับ อร่อยอร่อยอันนี้ฮะก็เป็นเอ่อห่อหมกทะเล ซึ่ง มันมีทะเลอยู่ในนี้ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราจะเปิดเข้าไปเลยเราจะแหวกเข้าไปเลยว่ามีทะเลอะไรบ้าง มีปลาโลมาอยู่ในนี้เขาบอกว่าให้กินกุ้งคู่กับกุ้งนะฮะกุ้ง on top อย่างนี้ โอ้โห เออนาน นี่พี่เก่งครับ เป็นเจ้าของร้านที่นี่ แล้วทางเขาจะเขินกล้องนิดนึงนะฮะ โอ้โห พี่โจ๊กไม่เจอกันมา สิบเอ็ด ปี ไม่เจอพี่กับพี่เนี่ยมารวมๆแบบ สิบสอง ปีได้เลยโอ้โหแล้วตอนนี้ผมมาร้านพี่นี่ว่าโอ้โหบรรยากาศนี่หรูหราเลยทีเดียวนะฮะ
ได้ไหม
แล้วก็อาหารเนี่ยอร่อยมากๆ อยากคุยกับเชฟมากๆเลยว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกับอาหารเมนูนี้ที่เขาเอามา present ให้กับผมเนี่ยขอคุยได้ไหมฮะ
ได้ได้ครับ คือพี่ไปจีบเขามานะ เราไปกิน
จีบอยู่หลายปีนะ
เราไปกินร้านเขาบ่อย
ใช่
เราไปกินร้านเขาบ่อยแล้วรู้สึกว่าอาหารเนี่ย
อืม
รสชาติถึง
ไม่ได้เลิศหรูนะ กินแล้วมันมันถึงอ่ะ เราก็เลยเอามาเอามาปรับ
ทำไมถึงชื่อว่าร้าน
ไทยวิลล่า
Thai Villa ครับพี่
มันอยากทำให้เหมือนบ้าน
เออ
Thai Villa ก็เหมือนว่าเออเป็นบ้านไทยนะ อยู่กินอาหารไทยแท้ๆ
ครับผม
สไตล์การแต่งร้านเหมือนไทย
ครับ
คือ you ไม่ต้องเดินทางไปเมืองไทย you มาที่นิวยอร์ก you ก็ได้เจอสัมผัสกับความเป็นไทยอย่างจริง ๆ ทั้งอาหารทั้งทั้งการแต่งร้าน
โอ้โหการแต่ง
ก็เลยเป็นไทยวิลล่า
ก็เลยเป็น Thai Villa ขึ้นมา เชฟขวัญ เชฟขวัญนี่เป็นเชฟอะไรฮะ
ใช่ เรียกอะไรวะเรียกอะไรวะ
อ๋อนี่อ่านแล้วครับ ขอโทษทีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่ร้าน Thai Villa และตอนนี้ผมก็อยู่กับ Executive Chef ของร้าน Thai Villa เชฟขวัญ
ขวัญค่ะ
ขอบคุณมากครับ เชฟขวัญเนี่ยเป็น Executive Chef อยู่ที่นี่ฮะได้ข่าวว่าเจ้าของร้านเนี่ยจีบเชฟขวัญมาจีบตั้งแต่อยู่ไทยหรือว่าจีบที่
เรา อ๋อจริง ที่นี่ค่ะที่นี่
จีบที่นี่
ที่นี่เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนั้นมีทำงานอยู่กับเพื่อนแล้วเพื่อนเพื่อนก็เปิดร้านแล้วเราจำหนีเพื่อนไม่ได้จริงๆตอนนั้นเพื่อนก็ยังมีร้านอยู่
โอ้ ก็คือเจ้าของร้านนี่ก็จีบตลอดเลย
เขาเชื่อใจเรามากกว่าจริงๆเราก็ยังไม่รู้ว่าเราศักยภาพแค่ไหน
อ่า และร้านเนี่ยพอเชฟขวัญเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วเชฟขวัญรู้สึกไงฮะ
จริงๆทุกคนน่ารักมากเลยนะแล้วทุกคนเขาให้ความเชื่อมั่นในตัวเราเขาปล่อยให้เราทำถ้าไม่ไหวจริงๆเขาจะเข้ามาบอกว่าเออควรจะต้องทำยังไงควรจะต้องมีแต่ความไว้ใจที่เขาให้เรามันทำให้เราเกิดความเชื่อมั่น
อืม โหนี่ก็เป็นเชฟขวัญที่มีทัศนคติในการทำงานที่ดีคนหนึ่งเลยนะ
ใช่เพราะว่าพี่ต้องการพี่รู้สึกว่าเขาเขาปล่อยให้เราทำเราจะทำจากความรู้สึกเราจริงๆ
ทุกจานนี้จะใส่หัวใจลงไปหมด
แล้ว ใช่แล้วเขาปล่อยให้เราทำจริงๆการที่เขาให้อิสระเราอ่ะทำให้เราออกทุกอย่างด้วยความรู้สึกและความทุกอย่างที่มันมีในตัวเราออกไป
เมนูทุกจานเนี่ย เชฟขวัญเป็นคนคิดหมดเลย
จริงๆแล้วอ่ะด้วยเมื่อก่อนเราจะมีเชฟอีกคนหนึ่งคือพี่จี๊ดพี่จี๊ดจะเอาสูตรหลายๆอย่างที่จากอัพไทยอย่างเช่น main sauce ตัวตัวตัวอื่นอ่ะพี่เป็นคนทำต่อ
ครับผม
ใช่ค่ะด้วยพื้นฐานของตัว main sauce ที่พี่จี๊ดให้มากับผัดไทยซอสผัดไทยที่พี่จี๊ดให้มามันสามารถต่อยอดเราได้อีกหลายอย่างจริงๆคนเราไม่ได้
ครับผม ครับ ดีมากๆเลยฮะ
ไม่ได้เก่งมาจากตัวเราเราต้องเก่งจากคนคนหนึ่งที่ให้เรามาดันเรามาแล้วเราก็ได้จากประสบการณ์ที่เราทำอาหารที่เมืองไทยเราอยู่กับพ่อแม่เป็นชาวบ้านชนบทที่ตำน้ำพริกเองคั้นน้ำมะพร้าวเอง
ครับผม แน่นอนอืม อือหือ
ทำทุกอย่างด้วยตัวเองมันก็เลยเอา
ทำ handmade หมดเลยพูดง่ายๆสมัยพี่นี้เกิดมานี่แบบอ่านด้วยมือ
ไอ้แม่หมดเลยขูดมะพร้าว ขูดมะพร้าวด้วยกระต่ายโอ้ยเหมือนเหมือนเหมือน้เหมือนว่ามีเหมือนว่ามีอะไรลูก
โอ เหมือนว่ามีอ่ะพูดยังไงฮะ
รู้ป่ะโอ้ โอ้ไม่โตไม่งั้นต้องโปนิดนึง
ร้าน Thai Villa เนี่ยคือถ้ามาปุ๊บอ่ะเชฟอยากจะแนะนำเมนูอะไรแบบเด็ดๆเลยเนี่ย
เรามีเยอะมาก
เยอะมากเลยมีนะมีประมาณห้าร้อยกว่าเมนูห้าร้อยกว่าเมนู
เรามีเยอะมาก
ถึงไหมฮะ
ไม่ถึง
สามสี่สี่สิบ นี่ก็ถือว่าเป็น the best เลย
มันขึ้นอยู่ที่ว่าลูกค้าเราอะชอบกินรสชาติไหนเป็นตัวนำถ้าเราถามว่าลูกค้าอยู่เขาเขาสนใจรสชาติกว่าเราก็จะต้องแนะนำหมูย่าง
อืม
ใช่ไหม ถ้าเป็นชอบเผ็ดเราก็ต้องแนะนำอยู่ชอบปลาหรือเปล่าถ้าชอบชอบปลาอยู่ก็ต้องไปปลาผัดเผ็ดอะไรที่ชอบเป็น
ชอบมากครับ
coconut เป็น creamy มีความเป็น coconut หน่อย
อ่ากะทิอาหารไทยต้องคู่กับกะทิอยู่แล้ว
กะทิใช่เราก็ต้องมาทางอาหารที่เป็นพวกแกงทั้งหลาย
เซิร์ฟเวอร์ที่นี่นะฮะคือมาปุ๊บเขาก็พยายามที่จะ present อาหารไทยให้ออกมาดีเพราะว่าผมอ่ะไม่รู้เมนูอาหารเลยจนทำให้ผมแบบอยากกินมากๆเลยครับผม
ด้วยศักยภาพของพี่พี่สามารถออกรสชาติได้อร่อย
ครับ
แต่ถามว่ารสชาติหน้าตาอาหารจะสวยไหมพี่พูดเลยว่าพี่เอ๋เป็นคนหนึ่งที่ทำให้พี่มีเครดิตตรงนี้ได้
พี่เอ๋
ตอนนี้อยู่เมืองไทย
ตอนนี้อยู่เมืองไทย
เอาพี่เอ๋โยเหรอคะ
พี่เอกกับไทย
โอ้โหคือต้อง work กัน together เป็นทีม
ทุกคนต้องเป็นทีมไม่มีใครทำคนเดียวได้
ไม่มีใครทำคนเดียวได้
ใช่ค่ะ
โอ้โหวันนี้นะฮะก็ขอขอบคุณเชฟขวัญมากๆเลยซึ่งก็ได้ความรู้อะไรเยอะแยะมากมายเลยเชฟขวัญมีอะไรอยากจะฝากถึงคนไทยที่ทำงานร้านอาหารอยู่ที่อเมริกาเชฟขวัญคิดถึงบ้านไหม
คิดถึงมาก
คิดถึงไหม
แค่อยากให้ทุกคนรู้ว่าอาหารไทยมันคือความเป็นอาหารไทยอยากให้ทุกคนให้ให้เขา present อาหารแล้วบอกให้รู้สึกว่าลูกค้ามองเห็นว่าอาหารไทยที่แท้จริงมันคืออะไรอย่าพยายามทำอาหารไทยให้คนอเมริกันกินแต่เป็นอาหารไทยที่คนไทยกินและคนอเมริกันชอบกิน
อืม อ่า
เท่านั้นเองที่ต้องการ
ตอนแรกเจ้าของร้านบอกว่าพูดไม่เก่งแต่เชฟขวัญยังพูดไม่เก่ง ออกมาปุ๊บบอกปั๊บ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 โอ้โหเซอร์ไพรส์มากครับเจ้าของร้านชอบหลอกผม วันนี้ก็ขอขอบคุณเชฟขวัญมากครับแล้วก็ขอขอบคุณร้าน Thai Villa นะฮะที่มีโอกาสให้ผมได้มาถ่ายทำอยู่ที่นิวยอร์กเลยซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมที่มาผมไม่ได้มานิวยอร์กมาสิบสองปีแล้วนะ ตอน
ค่ะ
<laughs> ก็ขอบคุณขอบคุณมากเลยครับก็
ขอบคุณค่ะเหมือนกันนะคะ
วันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ HeyBro ฮะวันนี้เรากับเชฟขวัญเนี่ยขอลากันไปก่อนวันนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืมติดตาม HeyBro นะฮะว่าจะไปร้านไหนฮะเด็ดๆแล้วก็เฮ้ยผมมีเพลงใหม่ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์อยู่ด้านล่างนี้เป็นเพลงของผมนะฮะแต่ผมไม่ได้ร้องผมให้คนอื่นมาร้องโอเคฮะก็ฝากไว้ด้วยครับวันนี้ไปกันก่อน
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย ที่นี่มีเบียร์ไทยไหมครับ
ที่ มีครับผมถ้าเบียร์ไทยมีสองอย่าง on tap จะเป็นสิงหาเบียร์ครับผมแต่ถ้าเป็นขวดจะเป็นเบียร์ช้างครับผมแต่ถ้าเกิดอยากลองเบียร์ที่นี่มันจะมีอารากัสไวท์แล้วก็มี main เบียร์ ไอ พี เอ ครับผมแนะนำตัว main เบียร์
ขอสปอนเซอร์ให้ผมได้ไหมขอเอาขอเป็นเบียร์สิงห์นะครับ
อันนี้จะอร่อยมาก ผมขอให้ตัวเองก่อนได้ไหมครับผม